สวัสดีครับ FC แฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพี่นุ เพิ่นมีโชคถูกรางวัลที่ 5 มา 18 ใบนะครับ 300,000 กว่าบาท ตั้งแต่ตั้งศาลองค์ปู่ศรีสุทโธ แล้วก็ย่าศรีปทุมมานะครับ แล้วก็องค์สัตตนาคราชนะครับ มาอยู่นำเพิ่นมักจะมีโชคตลอดตั้งแต่นั้นมานะครับ งวดนี้ล่าสุดเพิ่นมาเขียนเลขให้ เป็นตัวใดไปติดตามเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยมานวดพี่นุแล้วนะครับ พอดีลาวบ่มีแฮงนะครับ ไปเส้นไปเอ็น ก็เลยเอิ้นหมอรวยมาซอยนวดนะครับ ก็เลยมาเห็นองค์ปู่นะครับ เป็นองค์ปู่หยังครับผม
ปู่ศรีสุทโธกับ
ปู่
ย่าศรีปทุมมา แล้วก็องค์ด้านหลังเป็นปู่ศรีสัตตนาคราชครับ
เพิ่นมีนิมิตดีบ่ครับ ได้เฮ็ดเพิ่นมาอยู่นี่ครับ
ครับ นิมิตดีครับผม
ตั้งแต่เพิ่นมาอยู่นำนี่มีโชคตลอดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ มีเรื่อยๆครับ
งวดล่าสุดก็ว่ามันถืกอยู่แต่ครับ ยินว่า
ถืกแสนกว่าบาทครับ
โอ้ นะครับ จะตอนเนาะ เคยได้ยินข่าวว่างวดนี้ก็ได้แล้วแม่นบ่ครับ
ครับ ก็ปู่มันเข้าฝันตั้งแต่คืนแรกเลยครับ
ตั้งแต่เลขออกมาบอกเลย
แม่นครับ คืนเลขออกเลย
ครับ ก็เห็นแต่พี่นุเว้าสู่ฟังนะว่าอันระบบน้ำก็บ่ดีเนาะพี่เนาะ
ครับ เพิ่นอยากได้น้ำพุครับ อยากได้น้ำพุแล้วก็
อยากปรับสถานที่นะทัศน์ ทิวทัศน์นี่เนาะ
ครับ ให้มันงามๆ
นะครับนี่ทิวทัศน์เด้อพี่น้อง ที่จริงเพิ่น พี่นุก็บ่อยากให้เด้อครับ หมอรวยกล่อมเพิ่นบ่โดนนะครับที่สิให้
ครับ
เพิ่นว่าอยากซอย ผมก็บอกว่า เออ ปู่เพิ่นอยากบำเพ็ญบารมีนะ
ครับ
เพิ่นก็บ่อยากอยู่องค์เดียวเพิ่นเด้ คือบ่เคยเห็นองค์พญานาคที่เพิ่นบ่สง่างามเด้ เพิ่นสิสง่างามนะครับ ครับ ส่วนใหญ่สิงาม แต่ความฝันพี่นุก็เว้าให้ฟังอยู่ว่าอยากได้องค์ใหญ่ๆ แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อยากได้เฮ็ดปู่องค์ใหญ่ๆ แบบว่ามานี่สะดุดตาเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ อยากได้องค์ใหญ่ๆครับ
ก็เลยเว้าสู่พี่นุฟังล่ะ แม่นปู่เพิ่นนิมิตให้เจ้าอยากเฮ็ดอยากสร้างบ่จั่งซี้นะ
ครับ
อยากก็ได้องค์ใหญ่ๆบ่ เจ้าคือ เพราะคนส่วนใหญ่ คนธรรมดาเฮาสิบ่ค่อยคิดอยากเฮ็ดองค์ใหญ่นะครับ
แม่นครับ
นอกจากสิเป็นสำนัก หรือเป็นวัดเป็นวาได้จั่งค่อยอยากเฮ็ดองค์ใหญ่
ครับ สำหรับผมนี่ผมมัก ผมหรือว่าปู่ดลใจก็บ่จักดอก เพิ่นอยากมาอยู่นำเนาะ
ครับ
คือเว้าเท้าความไปตั้งแต่ปีกายปีก่อนเนาะ อันนี้คือเรื่องจริงนะ เพิ่นโทรหาผมนะ
ครับผม
โทรวิดีโอคอลมาแหม
ครับผม
อันนี้เว้าแล้วขนคิงลุก
โอ้ ผมบอกขนคิงลุกเลยมัน
ตี 2
ครับ
เมียผมปวดท้อง เข้าห้องน้ำ ผมก็เลยลุกมาเป็นหมู่ ปกติผมสิปิดเน็ตไว้
ครับ
ตอนนอน วันนี้เมียผมลุกเข้าห้องน้ำ ผมลุกมาเป็นหมู่ ผมก็เลยเปิดเน็ต
ครับ
พอแต่เปิดปุ๊บ มีสายโทรเข้ามาวิดีโอคอล
ครับ
ผมก็รับปุ๊บ พอแต่กดรับปั๊บ เลื่อยเลยครับ เสียงคืนคืน ตี 2 ผมเฮ้ยเฮ้ย เที่ยแรกตกใจ เป็นสีออกสีแดงๆ ทองๆ เหลืองๆ คือปู่ศรีสัตนคราชนี่
โอ้ ข้างหลังนะครับเนาะ
ครับ ข้างองค์หลัง บัดนี้คือ พอแต่ผมก็พยายามเบิ่งเนาะ ว่าเป็นหยัง ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เพิ่นก็คือ แต่ว่าเป็นฮอยเคลื่อนไหวลักษณะที่ใหญ่นะครับ
ครับ
ผมเฮ้ยเที่ยที่สองที่สามนั่นแหละ ผมก็ปิดเลย ปิดแล้วก็บล็อกเบอร์นั้นบล็อก คือตกใจนะครับ ด้วยความตกใจนะครับ ผมก็บ่ฮู้มาก่อนว่า เพิ่นชื่ออิหยังจังซี่นะ ก็คือ ณ ตอนนั้นเนาะ คือตกใจ
ครับ
ตกใจ เรามาฮู้ทีหลังว่าเพิ่นเป็นองค์พญานาคประจำวันเกิดนะครับ ผมเกิดวันพฤหัสนะครับ ครับ
วิดีโอคอลนี่ รับแล้วบ่เห็นคน
บ่เห็นคน เห็นตั้งแต่รูปกับเสียงนะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ย อยู่ในห้อง หรืออยู่ในถ้ำอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
ที่เป็นสีออกสีแดงๆ นะ บรรยากาศ อันนี้คือเห็นกับตาเลย
แต่บ่ได้เห็นองค์พญานาคนะครับ
ครับ ก็เป็นภาพเคลื่อนไหว
เป็นภาพเคลื่อนไหว
คือลักษณะงูใหญ่ๆ นะ โอ้ ของใหญ่ๆ เรื่อยๆ นี่ใช่ไหมครับ
แล้วเสียงกึดๆ พร้อม
เสียงกึด ผมก็เฮ้ย พอแต่ผมพยายามผมก็กึดอีก พอกึดพอสามเทื่อผมก็ตกใจเนาะ
วางเลยเด้อ
วางเลยเนี่ยครับ
แล้วนิมิตจังไดครับที่เฮาสิได้เพิ่นมาอยู่นำเนี่ย สุดท้ายที่ได้เพิ่นมาอยู่นำเนี่ย
สุดท้ายนี่ผมบอกว่าปู่เอ้ย ผมก็คือบ่มีเงินเนาะ ผมก็เลยขอว่าสิเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังให้มาอยู่นำเนาะ ก็ถูกลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ที่ 18 ใบ
18 ใบ
ครับ เป็นรางวัลที่ 5
รางวัลที่ 5 18 ใบ
ครับ ก็ได้เงิน 300,000 กว่าบาท ก็เลยไปเชิญเพิ่นมาอยู่นำ
เพิ่นมาอยู่นำแล้วก็
ครับ
ได้ทำบุญลงทานทำหยังนำเนาะครับเนาะ
ครับ ทำบุญลงทานนำ
แล้วก็
สร้างเพิ่น นี่ ซอยเพิ่นสร้างศาลา
ครับ ได้ยินพี่หนูเว้าฟังอยู่ว่า คืออธิษฐานว่าให้มีโชคกะซ่าง บ่มีโชคกะซ่าง
ครับ
สิไปเฮ็ดโรงทาน
แม่นครับ สิไปเฮ็ดโรงทาน คือพอดีอยู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดศาลาเนาะครับ สร้างศาลาการเปรียญใหม่ ก็มีโรงทาน ผมก็อยากเฮ็ด ก็เลยว่ามื้อนี้ถืกบ่ถืกกะซ่าง สิไปเฮ็ดนำเพิ่นน่ะนะ
ครับ
พอดีมื้อนั้นหวยออก ก็ได้อันนั้นก็สองตัวสามตัวก็บ่ถืกดอกพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าก็ไปคือเก่า ไปซื้อของคือเก่า
ครับ
ก็กะว่าสิซื้อของจักลงทุนจัก 1,000 ก็พอดีในช่วงเลือกซื้อของอยู่นั่น เงินมันเด้งเข้านะ
เออ
ซื้อในไอ้นั่นเนาะ ใน
ครับ ในอันเป๋าตัง
เป๋าตังนะครับ แอปเป๋าตัง เงินเข้า 300,000 กว่าบาท กับข้อความผมมาว่าถูกลอตเตอรี่ 18 ใบ ผมก็เลยซื้อของหลายเติบหลายก็งบตั้งไว้นะ
โอ้
แล้วก็ไปทำบุญอยู่วัดน้ำครับ
ครับผม
ครับผม
แต่หลวงปู่ ปู่พญานาคเฮานี่เพิ่นก็ให้ตลอดนะครับ
ให้ตลอดครับ
ก็ได้ยินพี่โนฟังอยู่ว่าถืกประจำ
ครับ
ตั้งแต่ปู่มาอยู่นำนี่มีโชคบ่เซานะครับ
ครับ ได้มาเรื่อยๆ ครับ
ครับ แล้วนี่มาเบิ่งสภาพแล้วครับ คือบรรยากาศเนาะ
ครับ
ก็สิมื้อจะได้ขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับเด้อนะครับเนี่ยนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ มันองค์ปู่นะครับ
ครับ
คือยังบ่สมบูรณ์เนาะพี่โนเนาะ
เว้นก็สิเพิ่นก็สิฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
ให้มีเป็นน้ำพุน้ำหยังขึ้น งามๆ นะครับ
ครับ นะครับ องค์ปู่แล้วนะครับ โอ้ บอกเลยก็ว่าฉลาดหรือเปิดแฟลช <laughs> งามเนาะครับ
งามครับ งาม
แต่ว่าภูมิทัศน์ท่านได้เนาะ
ภูมิทัศน์ท่านใดครับ
ก็เลยว่าให้มีโชค แบ่งปันเอฟซี มีโชคสิอยากบูรณะเนาะครับเนาะ
แต่หาลางเทื่อเพิ่นปู่ย่าเพิ่นอยาก
ส่ง
พี่น้องเนาะ
ครับผม
ส่งให้พี่น้องได้มีโชคมีลาภ
แต่ได้เคยได้ยินข่าวว่าคิดอำลำอำลำนำหมอรวยอยู่
คิดอำลำอำลำนำหมอรวย เป็นปีสองปีได้เนาะ เฮาบ่ได้
บ่ได้นวดกันเนาะ
ครับ บ่ได้มาหากัน
ครับ คือพี่นูเนี่ยเราเป็นลูกค้านวดหมอรวยนะครับ
ครับ
กันนวดแต่สมัยเราเพิ่นยังเฮ็ดงานอยู่นะครับ
ครับ
วันนี้เพิ่นมาเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวแล้ว
ครับ
ก็รู้สึกอำลำอำลำคิดฮอดหมอรวย
ครับ
ก็เหมือนปู่นิมิตจังได๋บ่รู้นะครับ
แม่นครับ แม่น
เพราะว่าผมเห็นได้มื้อบวงสรวง ที่มีอันมีนางรำมารำ
เออ นางรำพอ
ก็คือ โอ้ พี่นูก็เป็นแต่มีโชค เป็นแต่มีคน เป็นแต่ได้โชคแท้ คิดในใจอยู่เด้
ครับ
แต่บ่ได้คิดว่าสิได้มาถ่ายเนาะ
ครับ
ก็พอพี่หนุ่มโทรมาว่ามานวดให้แน่นะครับ ก็เลยมาเห็น สิลองถามเพิ่นกันนะ จังไดเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าเรื่องว่าใจเพิ่นอยากเฮ็ดปู่องค์ใหญ่
แม่นครับ อยากได้ปู่
องค์ใหญ่ๆ แบบคล้ายๆ แบบอยู่วัดเลยนะครับเนาะ
ครับ
แบบอาจารย์นี่ก็อาจารย์
ที่อยู่นำหม่องใหญ่ๆ หม่องเฮาไปเที่ยวไปหยังนะครับ ครับ หม่องเห็นกันนั่นน่ะ
อยากได้ประมาณนั้นเนาะ
อยากได้ประมาณนั้นครับ
ผมว่าคนส่วนใหญ่จะบ่ค่อยคิดจังซี่นะ
คือเป็นความฝันซื่อดอกครับ มีวาสนาบารมีถึงกันน่าสิได้สร้างครับ
ครับ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือปู่เราสิดลจิตดลใจเนาะ เพิ่นงามๆ เนาะพี่โนเนาะ
ครับ
งามอีหลีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปไกลนะครับ สามองค์เนาะ โอ้ บอกก็โดนลืมตัว เพิ่นมาบอกว่าจังไดครับ งวดนี้ครับผม
เลขที่ครับ
สิเขียนบ่หรือสิเอาเขียนดีกว่าเนาะ
เขียน ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ให้พี่เราเขียนนะครับ เพิ่นบ่อยากเว้านะครับ กันเนาะ เป็นของไผของมันเนาะ เรื่องนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
พี่เราสะดวกเขียนนะครับ เด้อนะครับ
เพิ่นเขียนให้เนาะ
ครับ เพิ่นเขียนแบบใดครับผม
เพิ่นก็เขียนจังซี่แหละ สีน้ำเงิน ปากกาสีนี้เลย
สีนี้ครับเอาตัวใหญ่พี่น้องเห็นนำนะครับ
สีนี้เลย เอาตัวนี้สิ
เออ ตัวใหญ่โลด
บักใหญ่เลยสิ
เออ บักใหญ่เลยครับ ตัวเดียวเห็นแขนโลด
นี่ เอา
นี่นะครับ ปู่เขียนให้เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ
ครับ
เพิ่นเขียนตัวใหญ่สิบ่หรือเขียนตัวน้อยๆ
แม่น เขียนจังซี่แหละครับ
ในงวดนี้เด้อนะครับ
เพิ่นมาหา เพิ่นมาเล่นนำ ก็คุยกันคือเฮามาเล่นนำกันจังซี่
เป็นมาในรูปของ
ในรูปของมนุษย์ธรรมดา
มนุษย์ธรรมดา
ครับ มาคุยกันคือที่เฮาคุยกันคือ ก่อนสิเมือเพิ่นเลยว่า มา ก่อนสิเมือเดี๋ยวสิเขียนเลขให้ ผมก็เลยเว้าหยอกเพิ่น โอ้ย ให้เลขพร้อมติครับ <laughs> เอาโลด ว่าซั่นว่า
เพิ่นแต่งองค์ทรงเครื่องบ่ครับ ในฝัน
เป็นใส่ธรรมดา แต่ว่าเสื้อบ่ใส่ สิใส่สร้อยพาดมาจังซี่ครับ
พาดจักหน่อยนะครับเนาะ
พาดจักหน่อยครับ
เป็นบุคคลสง่างาม
สง่างามสูงโปร่งครับ
สูงโปร่ง
ครับ
แต่ว่ามีสายพาด
ครับ สายพาดเสื้อบ่ใส่ครับ
ในนิมิตนี่ ในฝันนี่ฮู้แล้วว่าเป็นเพิ่น
ครับ พอแต่ตื่นขึ้นมาผมก็ยกมือใส่หัว เพราะว่าฝันช่วงค่อนสิแจ้ง
ครับ หมอรวยก็บอกกับพี่นุก็พากันขนคิงลุกหั่น พอดีบอกกับพี่นุว่าปากกาสีใดพี่นุซั่น พี่นุว่าปากกาสีน้ำเงิน ผมคิงลุกเลย เพราะว่ามีเอฟซีมาทวงนะครับว่า
ครับ
มีผู้เฒ่าเขียนเลขให้ เอฟซีเลยทักว่าน่าจะเป็นปากกาสีน้ำเงินเนาะ ว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยสงสัย ได้ถามคอมเมนต์ถามเอฟซีได้ว่าสีน้ำเงินหมายถึงหยังอะนะ
เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นก็ถ้าได้เบิ่งคอมเมนต์ถ้าได้ตอบอยู่
โอเค
ความหมายเขาเจ้าคือว่าสีน้ำเงินน่าสิชัวร์กว่าสีแดงอีก
แม่นบ่
นี่ในความคิดผมเด้ เพราะว่าเพิ่นคือทวงซั่นน่าจะเป็นปากกาสีน้ำเงินเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ไหมครับ พอพี่นุว่าสีน้ำเงินน่ะนะ โอ้ย ผมคิดรู้เลยวันนี้
แต่คนเขียนให้สิดี
เออ ตกใจเลยว่าเป็นสีน้ำเงินนะ มันเหมือนที่เอฟซีทักผมเลยนะ คือว่าเป็นปากกาสีน้ำเงินเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
นะครับ งวดนี้ขอให้เอฟซีโชคหมานนำ
ครับ โชคหมานแล้วทำบุญนำกันครับ
มาทำบุญนำกันเด้อ ให้งวดนี้นะครับ
ให้เผยแผ่บารมีปู่ซอยกัน
ให้ได้สร้างองค์ใหญ่ๆเด้อปู่เด้อ ปู่นิมิตมาให้หมอรวยได้มาซอยมาสร้างมาแผ่บารมีซอยปู่แล้ว มื้อนี้หมอรวยก็มีโอกาสได้มาอีหลีนะครับ ก็สิมาสร้างบารมีซอยปู่ให้ได้องค์ใหญ่ๆเด้อปู่เด้อ ลูกหลานขอจักให้ได้เฮ็ดจนสำเร็จนะครับ องค์ใหญ่ๆเด้อปู่เด้อนะครับ
ครับ
ให้ปู่อยากได้ทรงใดก็มาซื้อกับพี่นุเนาะ
ครับ
มาซื้อเด้อนะครับ หมอรวยก็จะเป็นสะพานบุญให้ปู่ เผยบารมีให้ปู่นะครับ ก็จะได้องค์ใหญ่ๆให้กระชอนเนาะ ให้ได้
ครับ
สร้างบารมีปู่ต่อไป
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นสร้างบารมีเด้อ องค์พญานาคเนี่ย ส่วนใหญ่เพิ่นจะมักสร้างบารมีนะครับ
ครับ
ปลดทุกข์ปลดยากให้คนส่วนใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าถือว่าเป็นขนาดเป็นบ้านก็ถือว่าองค์งามสง่างามเลยเด้อพี่นุ
ครับ
นี่นะ เบิ่งโดยรวมนะสง่าสง่ามเด้
ครับ เป็นบ้านสวนครับ
บ้านสวนอยู่ท่งเนาะ
ครับ
มาเนี่ยภูมิเด่นเลยนะครับ แต่ว่าภูมิทัศน์ท่านใดๆปานใดนะครับเนาะ
ครับ
ให้โชคหมานก็สิได้ซอยพี่นุเล่า เอฟซีก็คงสิซอยพี่นุเนาะ ได้สร้าง ครับ ได้ปรับทิวทัศน์นะครับ แล้วก็ซื้อเอิ้นน้ำพุบ่ครับ
ครับ น้ำพุ งาม
งามให้ปู่เนาะครับเนาะ หมอรวยก็ขออนุญาตโชว์ตัวเลขครั้งสุดท้ายนะครับ ปู่มาเขียนให้ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามาในมีเป็นคนนะครับเนาะ เป็นคนมีสร้อยสังวาลพาดนะครับ เลขที่เพิ่นเขียนให้คือ 61 ตัวเดียวเด้อพี่น้องนะครับ เน้นๆ ขอให้โชคให้หมาน ขอให้พึ่งพาบุญบารมีปู่เด้อนะครับ ลูกหลานเอฟซีผู้ใดเห็นก็ขอให้โชคให้หมานสุผู้สุคน หมอรวยก็ขอเป็นสะพานบุญให้ปู่ ขอเผยแผ่บารมีปู่เด้อนะครับ ให้โชคให้หมาน เอฟซีทุกท่านก็ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้คน ปลดหนี้ปลดสินนะครับเด้อนะครับ หมอรวยก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเด้อ เป็นแนวทางนะครับ ก็บ่มีไผฮู้ว่าจะออกตัวใด บ่ตัวใดนะครับ ก็ใช้พิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อนะครับ เอา ขอให้เอฟซีโชคหมานกันครับ